ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน มีความเดือดร้อนของชาวเมืองเชียงรายมาให้ติดตามกันค่ะ โดยตอนนี้กำลังทุกข์ทรมานอย่างหนักจากกลิ่นควันของการเผาถ่าน ส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนในชุมชน โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุ ต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลจัดการโดยเร่งด่วน หลังจากศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดเชียงราย ได้รับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยช่วยกันเชียงราย สามสี่หนึ่ง และ สามสี่สอง พร้อมตัวแทนชาวบ้านจากชุมชนห้วยปากั้ง
คนบ่ยอม
หมู่ สาม ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายว่า มีการเผาถ่านในชุมชนส่งผลกระทบกับชาวบ้าน ทางทีมงานศูนย์จึงประสานไปยัง ดร.ปรีชาอนุรักษ์ รองนายกเทศมนตรีฝ่ายสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครเชียงราย ร่วมลงพื้นที่ และเจ้าหน้าที่เทศกิจลงไปตรวจสอบร่วมกัน
บอกว่า บ่ได้เผาทุกวัน เมินนานจะเผาเตื้อหนึ่ง ช่วงที่มีควันนักเนี่ยก็จะเป็นวันแรกที่มีการจุดไฟ บอกเปิ้นเจ้าว่าถ้ามันมีเหตุร้องเรียน มันไปมีผลกระทบกับชาวบ้าน ใบอนุญาตเนี่ยเราก็สามารถระงับได้นะ
พบว่าจุดที่มีการเผาถ่านอยู่ในซอยห้วยปากั้ง สิบห้า ตั้งอยู่บนเนินสูง ประตูรั้วได้มีการปิดกุญแจเอาไว้ มีป้ายติดบอกชื่อเจ้าของคือนายอุ่นเรือน ส่วนอีกป้ายเตือนว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเล่าให้ฟังว่า นายอุ่นเรือนเป็นคนต่างถิ่น มาซื้อที่และประกอบอาชีพเผาถ่านได้สักระยะหนึ่งแล้ว เผาเกือบทุกวัน
เต็ม
ควันและกลิ่นได้ส่งผลกระทบทำให้ชาวบ้านในชุมชนแสบตาหายใจไม่ออก
คือจะเผาไปเรื่อยๆ คือว่า คือว่าคนรอบข้างคนไปแจ้งผมเผาตลอดอะ ส่วนมากนี่จะเป็น
คือเตาเตานี่มันจะ
เตา
ประมาณหนึ่งเตานี่มันใช้เวลากี่วันถามมันละ
ก็แกบ่ได้มีโอกาสได้อู้เลยนะแกอู้แบบท้าทายไปเลยแบบลูกบ่าวแกว่ามีปัญญาทายทายไปเลยแกก็เดินหนี จบ ปุ่นก็มีอยู่ทางปุ่นนะครับก็หลายหลังคาอยู่ทางนี้เห็น แถวๆนี้มันโดนหมดอ่ะ
เคยร้องเรียนผ่านไปยังประธานชุมชน แต่เจ้าของไม่ยอมให้ความร่วมมือใดๆ ด้านดร.ปรีชาอนุรักษ์ชี้แจงว่าจะเร่งแก้ไขโดยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายดำเนินการตามขั้นตอน และให้ออกหนังสือเชิญทั้งเจ้าของเตาเผาถ่าน
ข้อมูลไว้เลยเนาะ ทั้งรูปภาพทั้งใบอนุญาตในต่างๆการตรวจสอบวันนั้น
ตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบประธานและคณะกรรมการชุมชนพลังงานจังหวัด
นะครับแต่คือ ว่า วันตรวจสอบอาจจะมีสักอย่างผลกระทบ
หารือพร้อมกันทั้งหมด เพื่อหาทางแก้ไขต่อไป และจะเชิญทีมงานศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน
ยกเลิกนะแต่แนวปฏิบัติจะแก้ไขจะได้พิมพ์ข้อมูลไว้เลยเนาะทั้งรูปภาพทั้งใบอนุญาตในต่างๆการตรวจสอบวันนั้นเนาะแล้วก็แกให้เหตุผลยังไว้ว่าแกวันตรวจสอบอาจจะมีอย่างสักอย่างผลกระทบแกเนาะยกเลิกก็เดี๋ยวแนวปฏิบัติจะแก้ไขจะได้เนาะเอาลงตาม
มาร่วมเป็นสักขีพยาน ทุกความเดือดร้อน ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน พร้อมทำหน้าที่ประสานดูแลและติดตามความคืบหน้า เพื่อบรรเทาปัญหาและดูแลคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดียิ่งขึ้น